ยนาซับนาซับลองน้ำแดงแล้วครับเป็นยังไงครับเบิ้งดูครับไปดูเบิ้งบ้าเบิ้งเลยเอ
โอ้้ยนาซัมครับนาซัมขึ้นมาแล้วนาซัมครับเจ้าปูหลักคำนาซัมว่าจังได้เอาพายขึ้นมาครับพายขึ้นมาเจ้าพ่อหลักศิลาจารึกศิลาเด้ครับเอามาแล้วครับมาแล้วมาทั้งคู่มาทั้งคู่เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับเรือทั้งสองลำเออเอาละครับตอนนี้ก็ยังเบิ่งบ่ออกครับยังบอกบ่ถึกเรือว่าผู้ใดที่ชนะเที่ยวนี้ครับนาซัมตีขึ้นมาครับนาซัมเริ่มแล้วครับเจ้าปูหลักขับวาสดาย
ย
เอาเกิดอย่างนอ เกิดอย่างนอ <laughs> เออเอา
ผลปรากฏออกมาแล้วครับกรรมการโยกธง แดงแล้วครับพี่น้องเมื่อผลออกมาแล้วครับนาซัมนะครับเป็นฝ่ายชนะศิลาไปแม่ผลปรากฏดีอยู่นะครับ <laughs> อันปรากฏนี่บอกคือก็ปลาคอก็อันไอ้ปลาเดิมเลยปลากดมันดีเงี้ยปลากดไปคือปลาดกซาแล้วเรื่องพวกเรื่องนะแต่ว่าโมกยามใดนี่แซ่บคือกันเปิ้ลครับพี่น้อง
เป็นจังไหนครับ บกใส่อย่างละบกใส่อย่างมันจังแซ่บแซ่บ
พอ โบกใส่ใบหวดเหมือนแบบอันอันจะบอกเอามาเสื้อเสื้อเข้ามานะ
เออ